สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับ วันนี้ก็หลาย ๆ ท่านนะฮะสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการต่อเจ้า Neva Uno นะฮะร่วมมือกับ พวกโทรศัพท์หรือแท็บเล็ต iPad อะไรประมาณนั้นนะ อันนี้ในกรณีที่ตอนนี้ผมก็ใช้ iOS เนาะ iPhone เท่านั้นผมไม่มีเครื่องอื่นนะฮะก็ ต่อเข้ากับ iPhone เนื่องจาก สำคัญที่สุดคือตัวแปลงนะฮะตัวแปลงที่จะเข้าขั้วพวกนี้ ถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ก็ต้องหาตัวแปลงที่เป็น Type C นะฮะ Type C ที่เป็นเขาเรียกว่า ชุดเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ใช่หางหนูแล้วอะนะมันเป็นตัวที่ ตัวเนี้ยถ้าดูใน Apple Store เขาจะเขียนว่า เป็น interface ด้วยนะฮะมันจะมีรายละเอียดอยู่ข้างในเลย ถ้าเราเปิดใน Apple Store มันจะมีเขาเรียกว่าขั้วอะแดปเตอร์อะไรประมาณนั้นนะที่แปลงสัญญาณแล้วแต่ว่าสำคัญเราต้องอ่านเข้าไปถึงจุดที่เขาบอกว่าสามารถที่จะเป็น interface ได้ด้วยนะตัวนี้ก็คือ สั่งมาจาก Apple Store โดยตรงเลยนะฮะรู้สึกว่าจะ1,500 กว่าบาทนะประมาณนั้นนะผมจำ ทางท้ายไม่ได้อะทีนี้มันจะมีขั้วตรงนี้ 2 ขั้วที่เป็น USB ปกติ กับตัวนี้คือขั้วที่เรา สามารถที่จะชาร์จแบตไปพร้อมกันได้ เนื่องจากถ้าบอกว่าตัวเครื่องต้องการที่จะ ใช้ไฟฟ้าเพิ่มเติม เนื่องจาก เวลาเราเสียบตรงเนี่ยมันจะใช้ไฟแค่จาก แบตเตอรี่ของโทรศัพท์เท่านั้น ถ้าเกิดแบตเตอรี่เรามันมีเหลือน้อยมากเกินไปเนี่ยมันจะต่อไม่ติดนะฮะมันจะทำให้ไฟมันไม่พอสำหรับตัว Neva Uno เราสามารถที่จะเสียบอะแดปเตอร์เพิ่มเข้าไปนะฮะอย่างนี้เสียบเข้าไป เพื่อจะ ชาร์จแบตไปในตัวได้ประมาณนั้นนะเขาเรียกว่าแบบนั้น ตัวนี้ ของแท้เท่านั้นนะสำหรับ iPhone iOS นะฮะก็เดี๋ยวมาลองเสียบให้ดูกันเลยว่ามันเสียบยังไง ตอนนี้พอดีผม เอาเครื่องมาจากข้างล่างแล้วผมลืมเอาสายมา <laughs> ขี้เกียจถอดมันมีสายข้างบนสายสั้นๆเนี่ยมันเป็นสายของกล้อง Action Cam นะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะฮะ เขาปกติเลย ถ้าเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าแบตผมเหลือแบบเกือบครึ่งนึงอะไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่ติดเดี๋ยวค่อยเอาแบตใส่นะ ก็เสียบ USB ปกตินี่เลยนะ จากนั้นเข้ากับตัวแปลงนะฮะนี้นะ เข้ากับตัวแปลง ช่อง USB ที่เป็นรูปกล้องนะ มันเป็นรูปกล้องตรงนี้ มองเห็นป่ะ มันเป็นรูปกล้องนะ เสียบแบบนี้นะฮะ เรียบร้อย จากนั้นตัวนี้ก็ เข้าโทรศัพท์ เพราะของผมยังเป็น Lightning อยู่นะ ขอวางก่อน ไม่มีมือแล้วนะ เสียบเข้าโทรศัพท์ไป ปึ๊บ ถ้ามันติดมันก็จะ ขึ้นไฟแวบๆอันนี้แบตนะไม่น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ย แบตผมเหลือไม่ถึงครึ่งนะฮะในกรณีที่ แบตมันไม่พอนะเดี๋ยวผมจะ ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวนะ ผมพอถือว่าอย่างนี้มันไม่มีที่จะ เดี๋ยวลองสลับดูก่อนสลับสายไปด้านหลังด้านหน้านะ บางทีจะเป็นนี้เป็นที่ขั้วเราด้วยนะฮะขั้วบางทีเสียบมันก็ไม่ interface ทีเดียวเลยอะเสียบหลายรอบเหมือนกันนะฮะ ต้องวาง ไม่งั้นหล่นหลายครั้งนี่ผมทำโทรศัพท์หล่นหลายครั้ง อะยังไม่ติดโอเค เดี๋ยวผมต้องชาร์จแบตไปในตัวนะแบตเตอรี่ผมเหลือน้อยเกินไปนะแล้วก็เสียบแบตเตอรี่เข้าพร้อมกับตัวนี้เลยนะฮะแม่มันไม่โฟกัสโฟกัสหน้าผมอีก นี่เสียบแบตเตอรี่เข้าไปก่อนนะก็รอนิดนึงก่อนนะ ปึ๊บอันนี้ผมชาร์จแบตอยู่แล้ว มาแล้วติดแล้วเรียบร้อยแล้ว โอเคแบตมันน้อยนี่ มันติดเรียบร้อยแล้วนะก็จะเป็นรูปแบบเป็นแบบนี้ นะ ไหมฮะตอนนี้คือผมชาร์จแบตไปในตัวด้วย ไฟติดเรียบร้อยจากนั้นเราจะมาเข้า GarageBand หรืออะไรก็เข้าไปเลย ให้จะมองเห็นหรือเปล่าวะ ผมไม่มีที่ตั้งแล้วด้วยนี่ไงที่ตั้ง ปึ๊บ ตั้งไป แบบนี้นะ ตัวนี้ Audio Interface ที่เราเสียบมันติดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวขยับมากมันจะหลุดไฟติดเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นก็คือตัวนี้เราไม่ได้ใช้อะไรอย่างอื่นเลยต่อไปเราต้องถ้าเราอยากได้ยินเสียงเราก็ต้องผ่านออกหูฟังอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมเปิดเข้า GarageBand อะไรแบบนี้ เขาจะขึ้นว่าให้เข้าถึงไมโครโฟนหรือไม่นะใน GarageBand อนุญาตนะต้องอนุญาตเท่านั้น ต่อไปอันนี้ก็เกิดว่าเอาแจ้งเตือน แจ้งเตือนก็ไม่ต้องแจ้งก็ได้นะ เราไปที่ อาจจะเล่นเป็นแอมกีตาร์ดู เปิดตัวรับสัญญาณเสียงหรือไม่เปิด เดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเสียบแจ็คเข้าตัว Neva Uno นะ หาสายก่อน นี่ ก็เดี๋ยวต่อออกลำโพงให้ได้ยินแล้วกันเพราะว่า ลำโพงสตูดิโอตัวนี้ของผมมันไม่ได้ สายมันไม่เหมือนกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาสายอื่นก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกัน เสียบเรียบร้อยนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลย หาก่อน สาย output สาย output นี่ดีกว่า ผมจะต่อจากช่องหูฟังดีกว่า ได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะเข้าลำโพงใหญ่ให้ฟังด้วย นี่คือออกจากช่อง หูฟังนะฮะ นี่ผมเสียบช่องหนึ่งนะ ไม่มีปัญหาอย่างที่เคยบอกนะฮะน้องหลายคนก็ไม่ได้ดูคลิปสักที <laughs> ว่าเสียบช่องหนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นเสียบช่องสองกีตาร์อะไรอะเสียบช่องหนึ่งได้หมดนะมันเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร combo เป็น combo ช่องหนึ่งอ่ะมันเป็น combo สามารถเสียบ XLR เสียบนี้ก็ได้นะ เสียบเรียบร้อยแล้ว นะลืมเดี๋ยวไปเสียบกีตาร์ก่อนนะเอากีตาร์มาเสียบตอนนี้เราใช้แอมของ GarageBand ผมก็ไม่รู้ว่าเสียงมันออกมาเป็นไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่คือเสียบสดๆกันเลยตรงนี้ เห็นไหมมีสัญญาณเขียวไฟเขียวแวบๆๆมองเห็นไหม อันนี้มันเป็นแอมอะไรอ่ะ เดี๋ยว ต้องตรวจรับสัญญาณเสียงก่อนนะ สัญญาณเข้าช่องที่หนึ่งโอเค ย้อนกลับไป ตัดหญ้ารบกวนตรวจรับสัญญาณเสียง อันนี้มันคือแอมอะไรอ่ะผมไม่รู้อะจำไม่ได้ อ๋อแอม clean แอม clean แอม crunch ที่จะได้เห็นชัด มันก็ไม่ crunch นะ ยังไงของมันวะ เดี๋ยวเช็คสายก่อน บางทีมันเล่นพวกนี้มันยุ่งยากอย่างนี้นะถ้าจะต่อแบบ <laughs> ต่อออกพวกนี้นะผมก็ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะผมใช้คอมพิวเตอร์มากกว่า ตรวจรับสัญญาณเสียงใหม่อ่ะเดี๋ยวต้องเปิดอัตโนมัติดูที่ มาแล้วนะ มาแล้ว อันนี้เป็นเสียงครันนะฮะ ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเข้าไปได้ เอฟเฟกต์เสียงอะไร เสียงแตกไหม เพิ่มได้หน่อย อันนี้เปิดสัญญาณนิดเดียวเองนะจากตัวนี้ก็ประมาณเหมือนปกติที่เราใช้พวก audio interface ทั่วไปเลยนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเสียงแตกดีกว่าเนาะ เสียงแตก distortion โอเค modern metal โอ้ดังโคตรเดี๋ยวเบาก่อน โอ้เสียงมันก็ดีอยู่อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวไหนดี ไม่ค่อยได้เล่นผมมันจะนึกไม่ออกนะ ตัวเดิมนี่แหละ เป็นเสียง Vintage Drive Vintage Drive เพิ่มนิดนึง เพิ่มโทนอีกนิดนึง เดี๋ยวผมลองอัดดูนะนี่เสียงแตก โอเคได้แล้วนะนี่เป็นเสียงเมื่อกี้ลองเปิดฟังดู เสียงดีอยู่นะ แต่เราก็จะมาแก้พวกแอมพวกอะไรได้เหมือนกันนะอันนี้ก็คือได้เสียงกีตาร์แล้ว เดี๋ยวผมจะเพิ่ม track เข้าไปอีก track หนึ่งแล้วกัน ไม่ค่อยได้เล่นหรอกจริงๆแล้วเดี๋ยวเพิ่ม track เข้าไป เป็นเสียงเสียงหยาบเสียงหยาบมันไม่ต้องใส่นี่นะ พอเปิดมาต้องใส่ต้องเปิดไอ้ที่รับสัญญาณใหม่แน่เลย นี่ไง มันให้เปิดที่รับสัญญาณใหม่ตลอด อันนี้เป็นเสียงอะไร phaser เอามาใหม่ไม่รู้ ออกไป add เข้าไปใหม่เป็น Vintage Drive นี่แหละนี่ แต่เสียงมันค่อนข้างเงียบเลยนะ อันนี้ ใส่ delay เข้าไปดีกว่ามี delay หรือเปล่าวะ ว่าง delay นี่ทำเล่นขำๆนะ เอ้ delay ไม่มีหรอ อยู่ไหนไม่รู้อะ <laughs> เดี๋ยวอัดต่อ อ้าวตัดไปเฉยเลย <laughs> สายหลุดเหรอ <laughs> ผมต่อสายอะไรมากมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกที อ๋อ มันไม่ได้เริ่มต้นมันต้องไปเริ่มต้นจากตรงนู้น มันดันมาอยู่ที่ตรงแรกโอเค พอดีผมทำ track สั้นๆเองจริงมันจะเลื่อน track ไปอีกได้เยอะนะผมไม่ค่อยได้เล่น เสียงที่ เห็นไหม เดี๋ยวลองใส่ไมค์ดู อันนี้ผมอัดเสียงกีตาร์แล้วนะเป็น guideline ให้นะครับว่ามันใช้งานได้จริงๆแต่ว่าต้องการันตีว่าต้องใช้ของแท้เท่านั้นฮะผม ของแท้ของแท้เพราะว่า ของอื่นมันจะบ่ติดเด้อพี่น้อง แล้วก็ถ้าเสียบไม่ติดก็ เสียบแล้วเสียบอีกเสียบแล้วเสียบอีกก็ได้นะเดี๋ยวใช้ไมค์กิ๊กก๊อกดีกว่าดูซิว่าจะดังแค่ไหน อันนี้ไมค์แถมไมค์แถมนี่อันนี้เป็นไมค์แถมจาก ลำโพง TikTok เนี่ยผมสั่งมาลำโพงจาก TikTok <laughs> อันนี้ใช้ไมค์ dynamic ธรรมดานะเสียงเป็นยังไง เปิดสุดไปเลย test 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 โอ้แทบไม่ได้ยินอ่ะ <laughs> ไม่ได้ยินเลยนะ หรือว่ากดเปิดตรวจรับสัญญาณเสียง test ได้ยินแล้วนี่ไงโอเค เดี๋ยวจะอัดเสียงไปด้วยโอ้เร่งเสียงเพิ่มได้อีก เสียงไมค์ธรรมดาก็โอเคนะอันนี้เปิดนิดเดียวเองโอเค เดี๋ยวผมอัดเสียงเลยนะ ย้อนกลับไป ใจ กับทางที่โรยเอาไว้ในความหนาวโอ้ยมั่วจังวะ <laughs> โอเค โอ้ยโทรศัพท์ก็เล็กเหลือเกิน นะนี่เราได้ track 3 track เราอัดเป็นเพลงได้เลยอยู่แล้วเนี่ยมี track เพิ่มมาลองฟังเสียงดู ว่ามาเป็นไง ก็ไปต้องไปจัด โอเค ต้องไปจัดเรียงเสียงกันเอาเองแล้วกันนะว่าจะใส่เสียงดังเสียงเบาอะไรก็แล้วแต่นะผมไม่แน่ใจว่ามัน น่าจะลดได้นะ ลดเพิ่มอะไรก็ได้นะแต่ว่าอัดได้ด้วย ตัวแปลงต้องเป็นของแท้เท่านั้นอย่างที่บอกนะฮะอันนี้ไมค์กิ๊กก๊อกก็ใช้ได้อุ้ย <laughs> ไม่มีปัญหาสำหรับน้องที่สงสัยเอ๊ะทำไมผมต่อแล้วมันไม่ติดสักทีไม่ติดสักทีนะฮะมันมีอยู่2กรณีก็คือว่าถ้าใช้ ตัวแปลงที่เป็นของแท้อยู่แล้วเนี่ยตัวแปลงผมถอดออกแล้วกันเนาะ ตัวแปลงที่เป็นของแท้อยู่แล้วนะฮะของแท้ ที่ต่อกับ iPhone เนี่ย ถ้าเป็นของแท้อยู่แล้วแบตเตอรี่ไม่พอเราเสียบแบตเตอรี่เพิ่มเข้าไปอย่างผมทำนี่แหละแบตเตอรี่ในโทรศัพท์เราอ่ะมันไม่พอที่จะจ่ายให้ตัว Neva Uno ไฟมันจะไม่ติดนะฮะเห็นไหม ไฟมันจะไม่ติด เราก็ต้องเสียบไฟไปด้วยพร้อมกันก็ได้เนี่ยเสียบไปพร้อมกันได้เลย นี่ผมเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จไปพร้อมกันก็จะสามารถที่จะใช้งานได้ แต่รู้สึกว่า พอเสียบตัวไฟ Phantom Power เนี่ยมันจะไม่ไหวผมลองดูหลายครั้งแล้วนะบวก48โวลต์อ่ะบางทีเสียบแล้วมันจะดับไปเลยนะฮะ แปลว่ามันอาจจะใช้กับไมค์ คอนเดนเซอร์ไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ พอดีผมอาจจะเสียบอะไรหลายๆอย่างไปร่วมกันเนี่ยแต่ว่าถ้าเสียบไมค์ dynamic แค่นี้ก็เสียงโคตรดังแล้วล่ะเอาดับไปเลยเนี่ยเห็นไหม ผมกด บวก48โวลต์ Phantom Power มันหายไปเลยสัญญาณ เดี๋ยวลองเสียบใหม่อีกทีสิเผื่อจะติด จริงๆมันต้องลองให้หมดแล้วนะ อันนี้เสียบบวก48โวลต์ Phantom ด้วย มันกระพริบกระพริบเหมือนไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวซิว่าจะติดป่ะ บางทีอาจจะต้องรอมันสักพักหนึ่งนะฮะลองเปิด เนี่ยให้มันติดก่อน กระพริบกระพริบแบบเนี้ยกระพริบไม่ติด อาจจะเป็นที่สายด้วยอะไรด้วยนะหลายๆอย่าง อ้าวสวรรคตไปเลยเนี่ย <laughs> เป็นอย่างนี้นะฮะมันบางทีมันก็จะเสียบแบบ ก็คือเนื่องจากบางทีมันเชื่อมต่อ สัญญาณจากตัวเนี้ยมันก็ติดละนะขยับสายนิดเดียวก็ติด มากลายไปต้องมาขยับสายจากข้างหลังแทนติดละนะฮะลองเสียบเปิดไฟ Phantom Power อีกครั้งหนึ่งดูที่ว่าจะดับไม่ดับ เรียบร้อยไม่ได้นะฮะ งั้นก็คือใช้ไมค์ dynamic ก็พอแล้วนะไม่ต้องใช้ไมค์ดับหายไปเลยไฟไม่พอนะเนื่องจากผมไม่แน่ใจว่าจากตัวแบตเตอรี่ตัวชาร์จของผมนะมันจะกำลังน้อยนะมันกลับมาแล้วเห็นไหมพอเราเสียบไฟบวก48โวลต์ Phantom Power ไม่ได้อ่ะมันดับเห็นไหมเครื่องมันแจ้งเตือนแล้วว่าให้เปิดตัวรับสัญญาณเสียงใหม่ นี่กลับมาฟังเสียงได้ อ้าวติดไหมเนี่ยอ๋อผมถอดออกแล้วนี่หว่า <laughs> มันถอดออกแล้วมันจะดังได้ไง ถอดสายออกหมดแล้วนี่ อันนี้คือออกข้างนอกนะ ใช้ไมค์ dynamic ก็พอนะฮะ เสียงเขาก็คุณภาพใช้ได้เลยสำหรับการทำเพลงนะผมว่า GarageBand ก็โอเคนะสำหรับการบันทึกเสียงแบบเอฟเฟกเขาก็เสียงดีแหละถ้าบอกว่าใครที่จะ ไม่ได้เล่นกับคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้กับคอมพิวเตอร์ผมก็เลยไม่ค่อยกังวลที่จะมาต่อเล่นกับโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตอะไรมากมายเท่าไหร่นะอันนี้ก็คือแบบ ลองทำให้เห็นภาพก็แค่นั้นเองนะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะกับเพื่อนๆพี่น้องๆนะสาย ที่ต่อต้องขอว่าเป็นของแท้เท่านั้นนะฮะของแท้จาก Apple Store สั่งจาก Apple Store ได้เลยนะฮะของเขา ก็ 1,500 กว่าบาทอะ 1,590 หรืออะไรสักอย่างเนี่ยตัวนี้นะ ก็คุ้มอยู่ถ้าบอกว่าเราไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์นะฮะ ก็จะสามารถต่อกับเครื่อง Audio Interface อื่นๆได้ด้วยแหละนะถ้าเรามี Audio Interface ตัวอื่นสำหรับ Neva Uno มันก็ อาจจะงองแงงนิดนึงติดยากบ้างแต่ว่าเรา หาจังหวะเสียบมันถอดเข้าถอดออกบ้างบางทีนะหรือว่าสายพวกอะไรประมาณนี้ขยับนิดเดียวมันก็จะติดเลยบางทีมันนี่มันสายเก่าบ้างประมาณนั้นเป็นสายเก่าอะไรเงี้ยมันอาจจะ ไม่ตรงทันทีเดียวบอกขยับนิดเดียวก็ติดอะไรประมาณนี้นะก็สามารถใช้งานได้อัดเสียงเข้าไปได้เป็น part เป็น part เลยนะเป็นเรื่องไปแล้ว เอาเปิด อันนี้ลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่น้องครับพี่วิลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ